วันนี้ในอดีต 24 มิถุนายน 2475 ถือว่าเป็นวันอัปยศที่สุดของประเทศไทยครับ เพราะได้มี กบฏคณะราษฎร ร่วมมือ กับกบฏมุสลิมฮะ ปล้นพระราชอำนาจจากรัชกาล ที่ 7 จากในหลวงรัชกาลที่ 7 เพื่อเปลี่ยนไทยเป็นรัฐอิสลามครับผมขอพูดคำนี้เลย ท่านผู้ชมครับ จริงๆวันนี้เนี่ย ผมตั้งใจที่จะไปที่สยามพารากอน เพราะว่า สยามพารากอนเนี่ย มีการ ฉายหนังภาพยนตร์นะครับ 2475 รุ่งอรุณแห่งการปฏิวัติรอบพิเศษนะครับรอบพิเศษ รุ่งอรุณแห่งการปฏิวัติรอบพิเศษ เอิญว่า ผมทราบข่าวว่ามีการขายตั๋วล่วงหน้ามานะฮะ2 รอบ นะครับนี่บรรยากาศในงานวันนี้นะฮะที่พารากอนนะครับ เกินว่าตอนแรกทราบว่าจะมีเปิดจองผ่านทาง นะครับ เพจของทาง Facebook นะครับ ซึ่งผมเองก็ทราบข่าวแล้วก็พอดีจองไม่ทัน วันนี้ก็เลยฝากน้องที่ฝากคนที่รู้จักได้ไปดูหน่อยช่องทางหน่อยว่าช่วยจองให้หน่อย แต่เพลินฮะ เขาติดทำงานประจำจนกระทั่ง พอไปดูไปถามทางโรงภาพยนตร์นะฮะของสยามพารากอนเนี่ยมันมีโรง9กับโรง13นะฮะ ปรากฏว่าเขาบอกว่าไม่มีการขายบัตรหน้างานนะฮะตอนที่ไปตอน 4 โมงเย็นนะฮะบอกไม่มีขายบัตรหน้างาน ทางผมก็เลย รอดูว่าจะมีไหมถ้ามีเนี่ยผมก็จะรีบตามไป พอติดต่อน้องเขาได้ทีนึงก็ 2 ทุ่มละเขาขึ้นไปดูทีนึงปรากฏว่า มันฉุกละหุกไปละเพราะว่าหนังมันฉายไปตอนทุ่มหนึ่งรอบหนึ่งแล้วก็ทุ่มครึ่งรอบหนึ่ง ผมนี่รู้สึก เสียใจฮะเสียใจที่ไปไม่ทัน แต่ก็หวังว่าจะมีในวันอื่นต่อไปนะครับ จริงๆเป้าหมายผมที่ อยากจะไปในวันนี้นะครับที่มี ไปดูหนังเรื่องนี้นะครับเพราะจริงๆอยากจะไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับโดยเฉพาะท่านพีรพันธ์นะฮะที่ท่านเป็นตัวตั้งตัวตีของการที่ได้นำหนังการ์ตูนแอนิเมชั่นนะครับรุ่งอรุณ นะครับ เรื่องนี้ 2475เนี่ยฮะให้ไปฉายอยู่ที่โรงหนังพารากอนนะฮะ เพราะว่า คนที่ไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นคนที่รักสถาบันกษัตริย์ แต่สิ่งที่ผมอยากจะไปพูดเพิ่มเติมนั่นก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เป็นกลุ่มคณะราษฎรเพียงอย่างเดียวฮะ แต่สิ่งที่เราอยากจะไปบอกเพิ่มเติมคือมันมีกบฏมุสลิมที่ไปร่วมมือกันด้วย เพราะฉะนั้นในหนัง 2475 ของรุ่งอรุณเรื่องนี้ฮะ ผมอยากจะบอกว่ามันไม่สมบูรณ์ มันยังไม่สมบูรณ์ เพราะตัวละครในเรื่องมันยังไม่ครบ ตัวละครในเรื่องนี้ยังไม่ครบฮะท่านผู้ชมครับ ผมก็เลยคิดว่า ไหนๆเกิด ทั้งผมเองหรือท่าน ที่ไม่ได้เข้าไปดูในโรงหนังในวันนี้ ก็ยังจะได้รู้ข้อมูล อย่างครบถ้วนจากผม ในมุมที่มีมุสลิมเข้าไปร่วมปล้นพระราชอำนาจด้วย นะครับ ท่านผู้ชมครับ จุดเริ่มต้นเลยนะฮะที่ผมแกะรอยเรื่องนี้ได้ ใน Google เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับผมพิมพ์คำว่าความภาคภูมิใจของมุสลิมอิสลาม นะครับ ที่มีต่อการเปลี่ยนแปลง 2475 นะครับปรากฏว่าพอผมพิมพ์ใน Google ขึ้นมาเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเรื่องราวเกิดขึ้นมาจริงๆฮะ นะครับในเว็บไซต์ต่างๆนะครับในเว็บไซต์ต่างๆนี่คือจุดเริ่มต้นที่ผมได้ข้อมูลมานะครับเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วนะครับ